ตอนนี้ก็เนี่ย 11:24 ก็ อากาศร้อนๆเปรี้ยง
มีน้ำไหมอ่ะ
เฮ้ยโอ้โหมึงทิ้งของไว้นู่นนี่ไงเนี่ย
มีน้ำ
โอ้โห รถเป็นไม่เหยียบก็บุญแล้วนะมึง
ไอ้ซัน ถ้าแดกน้ำนี่นะ
อย่าน้ำประปามึง
กินได้
แต่ไม่สะอาดหรอกอย่าเลยคอลีนเต็ม
น้ำเลย
มันไม่ถึงตรงท่ออ่ะ ปาไปตรงท่อดีกว่า
มึงท่อนะ
มึงให้กูโยนไหมกูโยนไปถึง
ท่อ
เกี่ยวท่อ อะไรเนี่ยมัน
ท่อ เฮ้ย
ต้องให้พี่นี้โยนนะ
เฮ้ย
ไอ้จ้าโยน เดี๋ยวกูบะยืนกูต้องเป็นตัวบังแดดให้ไส้เดือนก่อนเดี๋ยวไส้เดือนตาย
เฮ้ยชัน
ขยะ
What the fuck
จะฟ้าไป ขยะ
เฮ้ยดับมา
ไม่ต้อง
กูแกง
ขยะ
เออ
ไอ้กูว่าติด
ผ้า
เหมือนปลามันดึงแหละ
ไม่ปลาดับมา
โอ้ถ้าปลามันก็วิ่งไปนู่นแล้วนะ
เดี๋ยวรอมันเข้ามา เออ
นี่ไงปลา
นี่ไงปลา เกงในใครวะน่ะ เกงในพ่อไอ้อัพหรือเปล่าวะ มาชวน
ระวังเองขาดนะ
เสียว
ดีๆ
เอ็นวะ โอ้ย
เอาขึ้นมาเลย ดูโน่น
อือหือ
ออกดิ
ปลาขยะ เย็ดแม่โอ้โห
ออกดิออกดิ
เย็ดแค่ยาลาไนก้าเสื้อ 3,500 ของไอเคนต่ำ
ไอ้สัส กูไม่น่าเลยไม่น่าโยนไปตรงนู้นเลย
ขยะเยอะเยอะคนที่นี่มันไร้จิตสำนึก
เออตามหลังมือกันเฮ้ยโอเค หลบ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 กัน
เดี๋ยวมันก็ได้เกี่ยวหัว
จะทิ้งยังไงล่ะ
ทิ้ง
ไว้นี่แม่ง
รับหลบดิเอาดิไปตรงนู้นเลยนะ
ลงไปข้างล่าง
ทิ้งอย่างเงี้ย
อืม เออ ไอ้เชี่ยลืมบัง
เฮ้ยเอาใกล้ๆเปล่า
มาเดี๋ยวกูโยนเองมาเอ้ยขอโยนบ้างเดี๋ยวกูโยนไปไกลสุดขอบฟ้า จะออกไปแตะขอบฟ้า
ออกฟ้า ตรงไหนไปตรงไหน
หา ที่แบบเอ้
ตรงไหน
ยตรงนี้ดีกว่ามีที่ร่มไม่บังแดดไส้เดือนกู
เออเนี่ยตรงเนี้ยตกได้
เออนี่แหละตรงนี้แหละ
ตามหลบตามหลบ
มึงโยนไปตรงท่อได้นะน่าสันนะ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งโยนนะ โอ้โหมีตะปู
เหมือน
นั่นไงตรงนั้นเนี่ย
ไอ้นั่นบอกอะอะไรนะพี่อะไรนะ
ไอ้แจ้
ไม่ใช่อีกคนนึงอะ
ไอ้สกล
เออสกล
เออสกลอยู่บ้านนี่หว่า สกล สกล
แล้วก็หาไม้
เคลียร์ที่ เอ็งหาไม้ไปก่อน เออ นี่แหละไม่มีแดด
เฮ้ยกูรู้แล้วโยนแบบไหนซัน มันจะไปไกลได้
เดี๋ยวกำจัดดินก่อน โอเค ลง วางไส้เดือนตรงนี้
เฮ้ย
ตัวไส้เดือนหายไปไหนวะ
ไอ้ซันติดวะ
เดี๋ยว เออไส้เดือนมีอยู่นึกว่าไม่มีไอ้เหี้ยนึกว่าโดนโกงซะแล้ว
ไอ้ซันติด
ฮะ มา ถือกล้องเดี๋ยวจัดการนี่ เฮ้ยขึ้นมา
<laughs>
เดี๋ยวถ่ายนี่เดี๋ยวตรงนี้
เฮ้ยดีๆตัดเดี๋ยวมันติด ชื่อกูอยากตกบ้านแจ้เลยมันติด สงสารรอดนะ
ไม่มันไม่มีทุนแน่
ไปบ้านแจ้ว ไปบ้านไปสารรอด
บอกแล้วว่ากูโยนมันไม่โยน
เออเยี่ยน่าจะให้ดำอยู่ ดำถือดีดำหรือช่วยเยี่ยสัน
มันโยน เดี๋ยวกูจับให้
เอาขยะ เออออกแล้ว
ใช่เหรอ หัวปลาแดง
ขยะมาแดง
อย่าดำโยนให้ดำโยน
อ่ะแล้วกูโยน
โยนใกล้ๆผม
เอาเศษออกก่อน
มาเดี๋ยวกูโยนเดี๋ยวกู
มึงก็หมุน อ่ะ
เอาโยนไปเลย
โยน
เธอ เฮ้ยเอาขยะขึ้นนั่น
เดี๋ยวกูเป็นกูโยน
เอาขยะขึ้นนั่น
เมื่อกี้เห็นลีลาผมไหม ลีลาดุ้นทองไอ้ดุ้นทอง ล้อเล่นโอ้ย
ผมคือนักปาเบ็ดระดับโลก
วันก่อนเนี่ยไอ้อาร์ตปาไปโดนเกือบโดนหัวแม่ไอ้สกลมัน อย่างฮาเย็ดแม่ หยิบมา ดูนะนี่คือการโยนคันเทพฟิวสับ เย็ดแม่เฉียวหัวอย่างฮา เด้อ ขนของ น้ำล้างมือ
เห็นแล้ว รู้มีปลานู่น โอ้โห
ปลาซิว
ปลาซิวเอ้ยเอาออกดิ
ปลาหมึก ปลาหมึกปลาหมึกเฮ้ยปลาหมึก
โอ้โห เดี๋ยวดำมาออกกูถือกล้องอยู่
เฮ้ย แมงกะพรุน
เดี๋ยวมือเปื้อนจับกล้องไม่ได้
เฮ้ยใส่ไส้เดือนใหม่เปล่า
เออตัวเดิมก็ได้ไม่ต้องใช้เดือนใหม่ของเดิมมันใช้ได้อยู่
แมงกะพรุน
เอาล่อนดับล่อนไปใต้ถุนบ้านในสกลเลย
ตรงไหน เฮ้ยเพิ่ง
ระวังเกี่ยวมือ
มา ตรงไหนบ้างสักคน
นี่ไงปลาฮุบเห็นป่ะปลาฮุบนั่นแหละตรงบ้านสกล สกล น่ะตรงน่ะโดนใต้ถุนบ้านสกลน่ะมีปลาเยอะ
ปลาเยอะแต่กูปลาไม่ถึงอะ
มึงกะเว้ยได้กะพลาดก็เข้าบ้านเขาตรงนั้นก็ได้โอเค
มันก็ติดอ่ะ
ฮะ
มันติดเสือมันติดอ่ะ
เอาขึ้นมาหน่อยหนึ่งก็ได้
มันไม่มีทุนด้วยถ้ามีทุนมันไม่ติด
นะ
เรียบร้อยอีกแล้วเหรอ อีกแล้วเหรอ
ไม่ติดไม่ติด
มา
ไม่
ไหวไหม ขยะดีมาก
ปลาของจริง
ดีมากสังคมคนไทย
เฮ้ยปลาเว้ยดำ
ดีแกจากโลก
ตกได้ด่า
ขยะในใจมีก็พอแล้วแม่งยังขยะ ในน้ำอีก เฮ้ย
<laughs> หัวหลุด
เฮ้ย หัวเบ็ดกูไปอยู่งั้นเนี่ย
ถือไอ้ซันเด้อ
ดำยกขึ้นมาชิบหายแล้วมึง งานข้าวมึงไอสัตว์หัวเบ็ดหลุด
หัวเป็ดหลุดไม่ได้หัก
แม่ เกื
จิ้มไม่ได้
อบได้เรื่องแล้วไง โอ้หักทีนี่ พี่เขยกูกระทืบตายก่อนจะเก็บเงินซื้อให้กูได้200กว่าบาท เดี๋ยวนะใส่ให้แน่นเลย ปึ๊ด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 
มันไม่แน่นป่ะ มันไม่แน่นป่ะ
ไม่ต้องเอากาวมาใส่เลย
เออมึงใช้กดเทป
เอากลับบ้านมา
เอาน้ำเมาใส่ได้ชักเลยใส่
ลองโยนใหม่ดิลองโยนใหม่
เฮ็ดแม่ เหนียวกาตาช้างเหี้ย
ใกล้ๆพอที่โยน
แบตร้อนนะครับแบตร้อน เดี๋ยวต้องปิดเครื่องก่อน งั้นพอแค่นี้ครับขอบคุณมาก
อย่าไป